ห่างเลย ห่าง พี่เข้ามาได้แล้วพี่ ครับขอความช่วยเหลือครับไฟไหม้เปรมครับ หน้าบ้านผมเองครับผม เจ้าหน้าที่กำลังช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนครับ ซอยเปรมครับซอยเปรมฤทัยติวานนท์45นะครับ เจ้าหน้าที่กำลังช่วยเหลือครับ ท่านใดพบเห็นช่วยเรียกดับเพลิงด่วนครับ หน้าบ้านผมเลยครับผม หน้าบ้านผมครับหน้าบ้านผมด่วนครับ มาอย่างแรงเลยครับ หน้าบ้านผมเลยนะครับ หน้าบ้านผมเลยนะครับหน้าบ้านผมเลยนะครับ หน้าบ้านผมเลยนะครับ หน้าบ้านผมเลยนะครับผม เจ้าหน้าที่กำลังช่วยอยู่ครับ เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการครับ คาดว่าจะต่อไปที่ข้างบ้านด้วยนะครับ เป็นอาคารบ้านไม้ครับ น่าจะไม่ได้ดูการดูแลรักษาในเรื่องไฟฟ้านะครับ ใกล้บ้านผมหน้าบ้านผมเลยนะครับ ตรงข้ามบ้านผมเลยครับพี่ เนี่ยครับบ้านผมครับนี่บ้านเกิดเพลิงให้ครับตรงข้ามกันเลยครับไม่ไกลมากครับ ตอนนี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันของเรามาก่อนครับ ในวันขึ้นปีใหม่ ของต้นปีเลยนะครับ แต่โชคดีที่ไม่มีคนอยู่ภายในห้างแต่น่าจะไม่มีคนอยู่ครับล็อกห้องหรือว่า จุดไฟไว้ครับน่าจะเป็นพวก อโรมาอะไรนะครับ ใจคอไม่ดีเลยครับพี่ สวัสดีครับน้องบอล หน้าบ้านพี่เลยน้องตรงข้ามเลยครับ ซึ่งไม่ห่างกันมากเลย น่าจะไม่มีคนอยู่นะครับ เนี่ยตรงข้ามบ้านผมเลย นี่เนี่ยนะบ้านผม โอเคนะครับ ขอไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวไงจะแจ้งให้ทราบว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณครับ แรกอะเขาคิดว่าเขาเปิดไฟ เราไม่ได้เอะใจเราเห็นว่ามัน
ยอดครับ ไม่ไหวแล้ว ไฟไหม้ ไล่ไป
ไปหัวเจ๊
ชาวบ้านก็มี
อืม
เดี๋ยวขอดูนี่ก็ได้ที่เขาถ่ายไว้
หลังนู้นมันโดนไปหน่อยอ่ะ
คานเนี่ยมันยังอยู่ได้ตรงนี้ มันมีเสา มันยึดติดกับตรงนี้มันมีเสาตรงนี้ไงมีคานตรงนี้ไงมันไม่โดนไงคานตัวนี้เป็นตัวยึดเสาตรงนี้เสาเหล็กนี่กับตรงนี้ต้องใช้คานเป็นตัว ทีนี้เอาตัวรอดลงมามันร้อนไงมันอยู่ข้างบนไม่ได้แล้ว เขาตัดไฟไปแล้ว เขาพยายามจะหนีเอาออกมา ก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่ไหนที่ไหนเลย นั่นกระดาษเชื้ออะไร ประตูครับเป็นประตูไม้ ประตูไม้รุ่นเก่าไง มันจะเป็นไม้คล้ายๆตรงข้างในอ่ะแล้วก็มีทรง
ควันมันออกมาจากตรงไหนวะควัน
พี่ใหญ่เดิน
เอาแม่
ใจ
ก็ถามใครเจ้าของบ้าน
นี่ทำไม ถามลูกสาวบ้านลูกสาวไม่อยู่บ้านฉันไม่อยู่ ลูกสาวไม่อยู่ใช่เนี่ย เนี่ย ห้องนี้
เข้ากล้องหน่อยยิ้มเข้ากล้องหน่อย
เขากล้องยิ้มทำไมไหน
นี่ไง
<laughs> ก็
ทำมือสู้ๆ
เขามาไว้คอยพระใส่บาตรเดินใส่บาตรทุกวันเช้า
ครับ
ก็พอดี ก็เห็นเปลวไฟมันข้างล่างแต่ลูกอยู่ข้างบน สงสัยจะเป็นไฟช็อตว่ะ
อือฮึ
แล้วก็ฉันก็ไม่ถูกแม่บอกแม่โทรมันนั่นเรียกมาแม่ก็จะแม่ทำไม่ถูกเลยเดินไปเดินมาจะบอกอะไรก็ไม่เรียกไม่ <laughs> ตกใจรองเท้ารองเท้าไม่ได้ใส่อะไรเลย
วิ่งลงมาก่อน
ไม่ใช่
แล้วลูกอือฮึ
ลูกเขายังปีนออกข้างหลังบ้านนู้นบ้านตาใหญ่
อือฮึ แล้วมีใครเป็นอะไรไหมที่บ้าน
ไม่มี หลานก็หลานอยู่บ้านนี่อาบน้ำไปโรงเรียนแล้ว
ค่าเสียหายนี่ประมาณเท่าไหร่
ไม่ทราบเหมือนกัน หลังนั้นก็ <laughs> ทั้งหลังนะไม่รู้เท่าไหร่
หลังของป้า
หลังของป้ามีแค่นี้ เนี่ยมีอยู่เนี่ย
อันนี้หลังลูกสาว
ไอ้มา หลังลูกสาว
คือ หลังลูกสาวเนี่ยประมาณป้าประมาณได้ไหม
ทั้งหลังประมาณหลายตังค์นะก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถึงล้านไหม
ก็ ของก็เยอะนะของไอ้เขาทำอะไรวะวาดรูปวาดเรื่อง ส่ง ทำของให้เขาเนี่ย ก็ประมาณนั้นละมั้ง
อันนี้คิดว่ามันไหม้จากอะไรครับ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็มันไม่ทางล่างนะปลั๊กจะเป็นปลั๊กไฟมากกว่าปลั๊ก
อืม น่าจะเป็นปลั๊กเก่าเนาะ
ปลั๊กเพราะบ้านมันไม่ได้เปลี่ยนเลยปลูกนานแล้วไม่ได้เปลี่ยนไอ้ไฟเลยแต่ฉันยังได้เปลี่ยนเนี่ยฉันยังเปลี่ยนอยู่นะ
อืม
แต่บ้านลูกสาวไม่ได้เปลี่ยนเลย
อ๋อ ไอ้ลูกสาวไปไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยยังเนี่ยเสื้อผ้าไม่มีเลยจ้ะ
เรีย
ครับ
กขอความช่วยเหลือเรียกชื่อผมว่าต่อ
ครับ
ช่วยด้วยไฟไหม้ไฟไหม้
ครับ
ผมก็มองจากกระจกห้องที่ผมนอนมันเป็นเห็นแสงสะท้อนออกมาผมก็รีบเปิดประตูวิ่งออกมาเอาสายยางฉีดน้ำฉีด แต่ไฟมันลุกจากข้างล่างเนี่ยแล้วมันก็ลามขึ้นไปข้างบน ผมก็เลยไม่รู้ทำไงเพราะฉีดหลังคาอย่างน้อยเขาจะได้หนีลงมาได้เพราะเหยียบหลังคาไม่ได้มันร้อนผมก็เลยพยายามฉีดน้ำเขาเลยหนีกระโดดลงมาได้
คือพี่พักอยู่ตรงไหน
ผมพักอยู่บ้านนี้ฮะ
พักอยู่บ้านที่ไหม้
แต่มันมาจากตรงนี้ฮะมันมาจากบริเวณนี้
อ๋อไห ม้มาจากบ้านหลังกลาง
ไม่จากข้างล่างชั้นบ้านนี้ครับผม
บ้านหลังกลางใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วไหม้นี่ทั้งหมดกี่หลังพี่
ก็ตอนนี้ที่เสียหายมีอยู่3หลังก็คือหลังบ้านที่จะมี2หลัง
หลังหลักคือหลังหลัก
ครับ หลังหลังนี้แล้วก็บ้านผมด้านข้างแล้วก็บ้านด้านในจะไหม้แค่ผนังบางส่วน
คือ
ไหม้บริเวณ บ้านบางส่วน
ค่าเสียหายเนี่ยประมาณ
โห
ได้ไหมพอเอา
ข้างบนผมมีพระด้วยพระเครื่อง
วิประมาณได้เลย
ค่าใช้จ่ายเหรอ โห ร้านนี้จะซ่อมได้ป่ะไม่รู้นะครับ
อืมคือมีล้านหนึ่งแน่
ใช่ครับต้องมี
คิดว่ามาจากไฟฟ้าลัดวงจรไหม
เขาบอกไฟไหม้จากปลั๊กข้างล่างนะครับ
ปลั๊กข้างล่างใช่ไหมอืม
ครับ มันอาจจะเกิดความร้อนแล้วมันลุก
อืม
เพราะว่า ปลั๊กไฟรุ่นบางทีเราไม่รู้เขาใช้ปลั๊กแบบไหน
อืม
ก็มันเกิดขึ้นได้แล้วฮะอากาศมันแห้งด้วยผมว่า
อันนี้คือบ้านใคร
บ้านต้นเพลิงเป็นบ้านเพื่อนบ้าน
บ้านผู้ว่าไม่มีคนอยู่
มีฮะอยู่สองสามีภรรยาแต่ว่าเขาหนีออกเอาตัวรอดมาได้
อ๋อ อ๋อ
เอาตัวรอดได้